จับ
เอากล้องมาทางนี้
รัฐบาลไทยใช่ไหมครับ
รัฐบาลครับ
รัฐบาลไทยเนาะขนมไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จับสองตัวสามตัวก่อนครับ
วันนี้มากับองครักษ์นะครับ มากับสันทนะนคราชแล้วก็กฤษณะ
วันนี้ จับสองตัวสามตัวก่อน
ครับ เอา
เอาตัวไหนก่อนครับ
สามตัว
เอาสามตัวก่อนเนาะ
3
นะครับ น้องเมนอาจจะให้โชคโดยการจับปิงปองเสี่ยงทาย ลูกแรก
ลูกแรก
หนึ่งเลยครับหนึ่ง
หนึ่ง
1
หนึ่งนะครับโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงนานๆหน่อย
1
เลขหนึ่งไม่ค่อยชัด
1
ครับเอามากล้องด้านหน้าเลยครับ
เท่าไหร่ เอาสีเขียนเพิ่มใหม่หน่อย
เนาะมันจางเนาะค่ะหนึ่ง
เพิ่มสีจังหน่อย
มันจางเกินไป
จางจาง
มันจางสีมันจาง
คุณแม่เอาปากกาเมจิกมาก่อน
เขียนเพิ่มหน่อยจ้ะ
น่าจะจางหลายลูกอยู่
ปากกาเมจิกมาก่อน
ครับ
หนึ่ง
จับตัวไหนแต้มตัวนั้น
จางสีจาง
เอาลายเป้น่ะ
ลายเป้น่ะ
ลายเป้นั่นแหละ ตัวแรกออกมาแล้วครับ คือหมายเลขหนึ่ง
หนึ่งมาแล้วครับหนึ่ง
หนึ่งนะครับ มาเป็นตัวทีด้วย
หนึ่งไม่มีสองครับอาจจะเป็นห้าเลยนะครับ
เขียนเหลี่ยม
นี่ชัดแล้ว
โชว์ทีนี้โชว์
หนึ่งนะครับหนึ่งไม่มีสองอัน
อันนี้หนึ่งเด้อครับ
ตัวแรกนะครับ
เลขหนึ่งนะครับ ตัวแรก
ชัดจะบะเชง
บาเชงอ่ะ
นะครับตัวแรกนะครับ คือหมายเลข
หมายเลขหนึ่งเหมือนหมายเลขเจ็ดเนาะ
บ่เอาใส่บ่เอาไม่เอาลูกปิงปองใส่ในไข่ด้วยครับ
ยืนลงเฉยๆ
ฮะ
เออเอา
ไม่เอาลูกปิงปองใส่ในไข่นะครับ
จับมาเลยก็ได้
ไม่อาศัยเนาะ
หมายเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับหมาย
หมายเลขหนึ่งมาแล้วนะครับ
หนึ่งค่ะ
ขอจับใส่มือเด้อ
เอานะครับ
เห็นหนึ่งเด้อค่ะว่ามันเจ็ด
ปั๊บ
ห้านะครับ
เด้อค่ะ
เอาจุดๆเลยนี่คือ
ห้าเอา
ห้า
อะไรนี่คือเลขวิ่งไหมเอาเลขหล่นครับเลขหล่น
เอา ล่างลงล่างอ่ะ เลขล่าง
อ้าวไม่ใช่ตัวของแม่ไรบ่
15
15 นะครับเอสบอกว่าหนึ่งไม่มีสองมีห้า
นี่ ปู
เลขห้าเลยครับ
มาก็มาจริงๆเลยครับ
เดี๋ยว
เอาปากกา
เอาเขียน
เอาเขียน
มาอีก
ห้านะครับ
ปากกาเขียนอีก
ปะตรงสีเนาะไปเนาะ
มันจาง สีจาง
แม่ไรลำนะครับนี่อันนี้ของแม่ไรลำ
ปากกาเต็มนะครับ
อันนี้ขออนุญาตเด้อแม่ไปเขียนเลขหาไม่ก่อน
แม่ไรลำ
อันนี้เรียกแม่ไล่ลำ ตรงกันแท้ ลมพัดเลี้ยว
ตรงกันอยู่แล้ว
เลขหาเด้อครับ
ครับ
เลขห้าเอา
เลขหนึ่งตัวคนมาสงสัยน่าจะเป็นเลขล่าง
ปิวหาผมเป็นของผมแล้ว
โชว์นะ
เอาคนเดียวเลยเนาะ
มาแล้วครับ
ห้านะครับ
15
15
15นะครับอ่ะ
ห้า เด้อครับ
ลูกที่สาม
15 เด้อ
15นะครับเอา
15
จะบอกว่าเก่าอยู่16เมตรโอ้16สิงหาได้ใช่ไหม
ตัวแรกหนึ่งตัวที่สองห้าตัวที่สาม
สี่นะครับ
สี่
อ๋อ 154
เขียนไม่อีกวะ
ตัวเขาแล้ว
เอาเขียนอีกเขียนอีก
154
หนึ่ง
โอ้เสียงสีมันจางค่ะเอาปากกามาแม่ไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแม่แป๊บนึงนะครับ
15
เย็นๆครับแน่นอน
โอ้ยเนาะสี่ คือตัวดีเนาะ
154
หมดทำไมหมดที่ผ่านมากับ มาถือแข้งหัวเนาะ
โอ้ย
อ้าวจับมาออกมาแล้วนะครับสามตัว
นี่ครับ
สำหรับ
154 เด้อค่ะเด้อ
ขนมไทย
เห็นบ่ครับ
ขนมไทย ค่ะ
154นะครับห่วยห่วยห่วยยับเอา เป่าลงเด้อปูม
อย่าเป่าโซนอย่าเป่าโซนนี่แต่อยากกิน
เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษ
สงสัยต้องเป็นล่างเด้อนี่
ไว้น้ำ
ฮะ
หนึ่งกับหาเนี่ยสงสัยต้องมาล่างแน่นอนเลย
เขียนใส่กระดาษไว้น้ำ
อืม
เอาก็สิปิดตัวนี้ไว้
อืม
อันนี้เอาไปเล่นเพื่อนบ้านได้เด้อครับผมเอาไปเล่นเพื่อนบ้านลองเสี่ยงทายดูนะครับ อันนี้ เลขสามตัวนะครับ รัฐบาล
ไปเที่ยวเรา
เลขสองตัวนะครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนค่อยกลับไทยเนาะ
ไม่เอาใส่ก่อนบ่
อ่ะ
พอเลยใช่ไหม
สองตัว ไม่เอาใส่คืนบ่
อันนี้เป็นเลขสองตัวด้วยครับ เลขสองตัว
เลขสองตัว
ปั๊บ
เก้าครับ
เก้า
เก้า
เขียนอีก
เก้า
เขียนใส่กระดาษเอา
เก้า
นี่ปากกา
มีพานบ่แม่แม่มีพานบ่
เอาวางใส่เอาวางนั่นน่ะ
เอาวางไว้ทึ่งโต๊ะก็ได้จ้ะ
เอาวางใส่กระถางน่ะกระถางทูบ
เก้านะครับสองตัวเก้ามาแล้วครับ FC
เก้า
อันนี้เป็นเลขเก้าเด้อครับ
เก้า
เลขเก้า
ตัวนะครับสองตัวมาแล้วครับตัวแรกก็คือเลขเก้า
นะครับ ถ้าเป็นศูนย์นี่หยาเลยเนาะ
ฮะ
ไม่
อยากให้เป็นศูนย์บ่
น้องมิ้นอยากให้เป็นศูนย์ใช่ไหม
เพราะว่าจะได้จับใส่รวบกันเลยห้าตัวเนี่ย
โอ้
ปึ๊บ
ปึ๊บมาแล้ว
หกวันนี้
หก
นึกว่าศูนย์
นึกว่าศูนย์
เก้าหก
เขียนอีก
เอาตัวเดียวกันก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันหันหัวพลิกได้ ตัวถึงตัว
เป็น99ก็ได้เลยเนาะ
เนียนค่ะ
ใช่
96เป็น99ก็ได้
หรือ66ก็ได้
6699
อันนี้สองตัวเด้อครับ
สองตัวนะครับ
สองตัว
96หรือ9966ก็ได้
9966สองตัว
สามตัวก็เป็น154
เลขจะวนเวียนภายในห้าตัวนี้นะครับ
สามตัว
ก็คือจับไซเลยเห็นไหมแม่จับไซ
แล้วก็96
อย่างสิเนาะ
ลนล่างเลยครับ เลขเลนล่างอีหยังเลขล่างเมื่อกี้
ฮะ
เลขล่าง
ลงล่างดีเด้
แม่ แม่ไล่เขียนเบอร์โทรแม่ไล่ใส่ไต่ๆนั่นนะ FC เพิ่นได้โทรหาแม่ไล่
ครับ
ค่ะ
ห้าตัวเลย
ห้าตัวเลยนะครับ
บัดนี้
จับไงล่ะ
154 96เอาจับไม่น้องเวียด
จับสี่ก็ได้
154กับ96ค่ะ
เห็นบ่ครับ
เอาที่เขียนใส่กระดาษให้เบิ่งแหน่บัด
เอาเขียนใส่กระดาษโชว์หน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษเดี๋ยววิ่งเขียนเองแม่
จ้ะ
เดี๋ยววิ่งเขียนเอง อันนี้จะเอาไปเสียงเพื่อนบ้านก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเลข
154กับ96นะคะ
แล้วก็วันนี้เนาะลงล่างอีกแล้วเลขหนึ่ง
หนึ่งคือเรียนดีหนึ่ง
แลนลงดีดีค่ะ
หนึ่งเรียนดีดี
ตัหนึ่งออกให้เพราะเหลือแต่หากับสี่เนี่ย
ยักษ์สีอยู่ครับ
เพราะว่าเพิ่นปัดออกสองรอบแล้วแม่หนึ่งไหม
หนึ่ง
ตัวนี้มันจะเป็น
หันพุ่นหันไปทางพุ่นเนี่ย
451 มันจะเป็น451ค่ะ
หันนี่เอาตั้งนี่เออเอาบัดนี้แม่แม่เห็นมาเนาะบัดนี้
เห็นค่ะเห็นเอาที่
96กับ154นะครับ เลขน้องมินนะครับ
แต่มันจะวนเวียนภายในห้าตัวนี้เด้อครับ
มัน ไปทางผู้เลขที่
เห็นบ่ เห็นไหมนี่
อันเลขสี่ขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งพอดี
บ่มีมือหัน
บ่มีมือหัน
หรือ 66 หรือ 99ก็ได้
ก่อนจะไปถึงรัฐบาลนะครับ เอาเพื่อนบ้านก่อน
เอาเพื่อนบ้านก่อนเนาะ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก่อน
น้องมิน
154กับ96นะครับ วันนี้จับให้ทั้งสองตัวสามตัว
เอาน้องมินชอบอ่ะเลือกเลขเลือกชอบให้หน่อยชอบตัวไหนสุด
ถ้าถามว่ามินชอบเพราะว่ามิน ถ้าชอบก็คือหนึ่งหานะครับ
ๆเออลดอีกแล้วเอ้า
โอ้ยเราหนึ่งนี่ไหม
หนึ่ง
หนึ่งนี่ปัดออกเพิ่นปัดออก
เพิ่นเอาออกวะ
ให้วิ่งหนึ่งบ่
เดี๋ยวแต่หาสี่
สงสัยจะอยู่ล่างมั้ง
เนาะ
วิ่งตลอดเลย
ตกสามครั้งนะหนึ่ง
แต่ที่
ตกสามครั้ง
แน่ๆน่าจะมาหนึ่งหรือรัฐบาลก็มาหนึ่ง
ดีมาหนึ่ง
หนึ่งตก
ให้วิ่งหนึ่งเหรอ
นี่หนึ่งมาของไม่ไรนี่ไม่แน่อาจจะเป็น
วิ่งหนึ่งหรือเปล่าเนาะวิ่งตก
ถ้าวิ่งหนึ่งก็คือมันเข้าไปหมดนะครับ15 14 16 19
โอ้
แต่เล่าเด้อันนี้เขามีหมายถึงแล้วแต่แม่แม่เสียไปเสี่ยงงานรัฐบาลเด้อครับผมอะไรแต่วันหนึ่งหนึ่งตกดีดี
หนึ่งตกกี่รอบแล้วเนี่ย
สาม
สามรอบ
เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ
อ่ะเขียนเลย น้องมิ้นเขียนเลยนะเอาวาง
เลขสมตัวหนึ่ง
น้องมินเอาวางตรงกระถางเลย
สองตัวก็คือ96ด้วยครับ
วางตรงกระถางทูบ
96หรือ
เอาเรียงมาเลย
966ก็ได้
เอาเรียงเลย มีกระปิวมาหาอีกด้วยนี่
เอาปลิว
แม่นอยู่เลี่ยงใส่กระถางเลยกันสวย
เดี๋ยวเขียนเราค่อยถือกระดาษ
นะหนึ่งอะไรนะ
ค่อยไทยได้
154 154
อันนี้สองตัว
กับ96
มาทำ
เป็น66 99
เออ
นั่นแหละ
ตาดีได้ตาไล่เสียเด้อครับ ปึ๊บ
อ่ะน้องมิ้นเขียนให้หน่อยอ่ะ
154กับ96ค่ะโอ้สวยมาก
อันนี้เป็นเลขทูบแต่สำหรับถ้าเล่นเพื่อนบ้านแต่น้องมินชอบตัวนี้เราก็ตัดเอา
อ่ะเขียน น้อง
อาจจะมาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
อ่ะน้องมิ้นเขียนเลยเขียนใส่สมุดให้หน่อย
เขียนได้ป่ะเนี่ย
เขียนแล้วก็โชว์ให้หน่อยจ้ะ จ้ะ
บัวเอาไว้ไหม
ใบใหญ่ๆเลยจ้ะเขียนตัว
ตัวใหญ่
อันนี้เป็นเลขรัฐบาลด้วยครับ ถ้าเป็นความชอบที่น้องมินชอบก็คือ
14ก็ไปเขียนอีกนะ ตัดอีก
ปิดทางนิดหน่อยนะครับเลขสี่
สี่ขีดแล้วมันต่ำกันแน่
มีทางไม่อีกแม่ที่ นาเลขสอง
เลขสี่นะครับ042ขีดหางนิดนึง
ๆน้อยก็น้อย
อันนี้เป็นเลขรัฐบาล
น้อยๆ
ไม่ต้องเยอะนะครับ เลขมันจะวนเวียน อันนี้ของงวดวันที่ 16 ลดแต้ม
14เขียนไว้นั่นแน่ มาตัวเก่า
มันเลขอยู่ในวนเวียนตัวนี้ 59
วงกลมให้ด้วย
น้องมิ้นเขียนเบอร์โทรใส่น้ำแน่ FC เพิ่นอยากโทรหา
5954
มาไงผมถึง
มาแล้ว
ใจสู้สักที มันใจสู้สักที นะ
อ่ะโชว์เลยน้องมิ้นอ่ะโชว์เลยจ้ะ
อันนี้น้องมินตัดให้เด้อครับเลขสองตัว หรือจะเอาไปเล่นเพื่อนบ้านก็ได้ครับ
มาเลยครับน้องมิ้นนะครับ
ทางนี้เนี่ยครับ
ให้ดูในนี้ก็ได้ครับ
น้องเมน
ครับ
ยกให้ยายหน่อยค่ะ ไม่เห็นค่ะ ลมพัด โอเค
มันมีเลขแล้วเลยมัน
อ้าวทางนี้ด้วยน้องมิ้นอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ทางคนรูปรอฝั่งนี้หน่อย โอเคเออปลิวทางนี้ปลิวมากเลย
แต่ว่าที่แน่ๆหนึ่งตกที่ล่างแหละขึ้นมา
โอเคจ้ะ FC แคปนะครับ แคปหน้าจอนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับ วันนี้น้องมินบอกว่า ไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับ เลขน้องมิน เบอร์โทรก็มีนะครับ โทรถามได้นะครับ
แต่อย่าลืมเด้อครับ ถ้าเป็นรัฐบาลหรือเพื่อนบ้าน 5 กับ 2 ตัวเดียวกัน
5 กับ 2
เนี่ย 5 กับ 2เลขมันอาจจะเป็น 0 5 4 1
อืม
อันนี้คือปริศนา
ปริศนา
0 4